วันนี้ใช้ลูกน้องหรือ เกียร์ผ่าน ถอดตูดก่อน เฟเซอร์ถอดเก็บไว้
ทำไมเป็นทันวะ
ก็ต่อกลาง เข้าไปได้ น็อตบล็อกมันต้องจับให้เสมอ เอียงไม่ได้เอียงมันรูดกินต้องกินให้เสมอหน้าบล็อกลมมันแรง แป๊บเดียวรูดไปแล้วงานเข้าเลย จับให้ตำแหน่งตั้งฉาก90 องศา เอาค้อนเคาะเลยก็ยางงัดมา ใส่ถ่ายไว้ คอเป็นไรไหม ถอดเบอร์ 10เหมือนเดิม ตัวนี้5 เกียร์ ใส่ถาดไว้ ดึงท่อออก เอาขึ้นพร้อมกันอย่างนั้นนะค่อยๆโยกซ้ายโยกขวาขึ้นพร้อมกัน เดี๋ยวเสียตรง ท่อนี้ห้ามดัดห้ามงอเด็ดขาด อันนึง ทางนู้นบ้าง จับตรงๆยกขึ้นตรงๆเลย นั่นแหละยกขึ้นมา ครับนั่นแหละ ยกขึ้น นั่นแหละ มาคัดออกมา มาคัดกดปิ้น นั่นแหละ เอากดตัวนี้ เนี่ยลูกสูบเนี่ยเอ้ยลูกสูบอะแกะดูดิแกะประทัดดิ นี่ที่รู้มาแล้วเนี่ยเออนั่นแหละแกะเลย มึงก็นองจะเอามือแกะเอา แกะอีกครั้งนะ ผ้าร่อนไหมน่ะร่อนหมดเลยไหม
ร่อน เรียบร้อย
อ่ะแกะมาแกะดิ
ตอนนี้เลยเนาะ
เออเนี่ยมันมีปิ้นตัวเนี่ย
ดูแล้ว
เออ ไอ้คล่องคล่อง ไอ้ไว ไอ้ไวเบิดวอก
ปวดหลังจะตายตอนนี้นั่งเนี่ยปวดหลังเนี่ย ยกหนักโอ้ปวดหลังนะ
แล้วก็แบบลูกสูบที่ออก
อ่ะ
เอออ่ะนี่ก็หนึ่งชุดละ อันนี้เอาโกดดิตัวนี้ตัวใหญ่ดิ
ห้อยไว้ก่อน
นี่ตัวใหญ่เนี่ย แล้วลูกสูบชุดเกียร์ไอ้เนี่ยมา เนี่ยมืองัดเอองัดไปมือนี่ดึงขึ้นด้วยดึงขึ้นมา งัดไล่ไป นั่นแหละมือนี่ดึงขึ้นด้วย เนี่ยมันตรงร่องเห็นไหมพี่เห็นไหมเนี่ยมึงให้ขึ้นจากร่องสิเออ ดึงขึ้นมาด้วยงัดไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยๆเออน่ะอย่างนั้นนะพี่อย่าโลภค่อยๆไปทีละหน่อย น้อยๆช้าๆไป เนี่ยเอาตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมมันค้ำปลายอ่ะเออ เออ ไล่ไปนั่นแหละหลุดแล้ว เข้าใจยังเอาฝั่งปลายนู้นฝั่งปลายนู้นมันง้ำตรงนี้เนี่ยนี่เห็นไหม จับดีด้วย มึงก็เอาตรงนี้ก่อนสิมึงจะเพิ่งไปรวบสิ อะไรก็มึงมันยุ่งยากขนาดนั้น
ติดหัว
มึงจะเก่ง ไม่ต้องเก่งนะกูโดนด่าอยู่แล้วกูด่าเก่งอยู่ตายห่า
ไม่ออกหัว
ไม่ออกเอาไปก็กอบคืนทำไม่ได้แล้วหมดปัญญาแล้วเงี้ย ฝนลินอีกแล้วครับฝนลินอีกแล้ว ทำงานกับฝนฝนลินอีกแล้ว เอาเฮ้ยเวลาอย่างนกไปตัวเดียวโอ้โหตายแล้วกู
มันติดหัว
มันติดอะไรมันติดที่มึงหัวมึงอะไรมันติดหัวอะไรหรอก อย่าลงไปลึกดิเอาแค่แหวนดิแย่แค่แหวนมึงแย่ไปถึงเฟืองตรงนั้นมันจะออกยังไงอะพี่เอ้ย เอา ว่าเวลาถึงเที่ยงอะแหวนตัวเดียวน่ะ ดึงได้ดึงไม่ตรงไม่ออกไม่ออกตัวนั้นมันติดต้องอัดเอาเนี่ยตัวที่มึงปวดปิ้นล็อกเนี่ยตัวเนี้ยเอาออกดึงได้ไหม
หมดไปนะ
เออเอาครีมจับขึ้นมา ซ้ายขวา ขึ้นพร้อมกัน ตัวต้วม นั่นแหละเออขยับแล้ว เอาครีมที่ดีๆกว่านี้ไหมเออเอาเออเอาใช้สมองล่ะ มันขึ้นพร้อมกันขึ้นเอียงมันไม่ได้ติด ขยับแล้วโยกโยก โยกซ้ายโยกขวา ตามไปขึ้นลงกดลงไปใหม่แล้วมันขัด อ้าว มึงเอาด้านที่ตอก เอาใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่ ลงเสมอแล้วค่อยๆซ้ายขวาซ้ายขวาเบา น้ำหนักยกต้องเท่าๆกัน จับให้มันมั่นคันให้ตาย ห้ามบอกว่าทำไม่ได้ เร็วๆไอ้น้องมาไว
ช่วยยกเลย
มา ต้องเป็นงานไวๆแล้วกูจะพักผ่อนมาแล้ว
ไม่โอนครับ
สอนมาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้ว เอางี้นบเดี๋ยวมึงถอดอ่างก่อนมันจะมีซีลท่ออันนั้นที่ไปค้ำตัวนี้อยู่มันทำให้ติดขัดก็ได้ถอดอ่างมาถอดอ่างมาสมองกดก่อน สี่ขั้นตอนไป จับอะไรก็ไม่มีแรง สไลด์หนอนตอนเช้าอย่างเงี้ย เราต้องใช้ให้ถูกประเภทน็อตตัวน้อยก็บอกน้อยลมน้อยๆนั่นอันนี้ไว้ทะลุสมองกลโดยตรง บอกแดงมันแรงโพดน็อตมันกระชากขาด มาถอดอ่ะ
เอาตอนดู อัน
โฟร์แมน ผมยังเหลือคนนะยังไม่มาโฟร์แมนอีกคนยังไม่มา <laughs> วันนี้ไม่ได้เข้าอะไรฝนตกดูแล้ว มารวมนี่ให้หมดอ่ะงัดมา งัดง่ายมันมีซีลอยู่งัดง่าย
ไหนเดีย
พอเป้งก็หลุดแล้ว กูบอกงัดง่ายไง ไม่ต้องกูจะถ่ายมึงอะลื้อ ไป จะได้ที่เล่นมึง ถอด จำด้วยปลั๊กไฟสีไหนไหนไม่ให้รื้อแต่มารื้อแล้วจำพิจารณาวิเคราะห์ สาเหตุ เอามากองดึงกองมาดึงกองมาก่อน
ถ่ายไหม
ดึงกองมากูถ่ายอยู่ดึงมากูไม่ดูหรอกกูจำขึ้นใจกูใช้พุงดู ปลั๊กไฟถอดไงถอดมาปลั๊กไฟอ่ะ ปลั๊กไหนจำไม่ด้วยตัวน้อยตัวไหนอยู่ไงมึงเขียนเบอร์ไว้ด้วยก่อนจะเลือก
ถ่ายรูปไว้
แต่จำไม่ได้ถ่ายรูปไว้แต่ตัวเห็นไหมสามตัวล่างมันเหมือนกันเด้ทุกตัวแหละแต่ค่าต้านทานไม่เท่ากันต้อง mark ไว้ด้วย mark ให้ถูกต้องไม่เห็นเหมือนเมื่อก่อนนะ กดปลายลงกดตัวนั้นลงกายกดตัวในลง คันนี้เบอร์10ทุกตัวยิงเบอร์8ไม่ต้อง เบอร์10ทุกตัวเลยยิงออกหมด เอาไปพักไว้ ตัวหน้าลบตัวหน้าปลดยัง ปลั๊กไฟอ่ะตัวหน้าน่ะยังเหลือตัวนึงอ่ะ ปลั๊กสมองกลอ่ะตัวเหลือตัวไหมเหลือไหมล่ะ เนี่ยตัวนึงเนี่ย ฝั่งนู้นนะฝั่งลบอ่ะมันมีตัวนึง
เนี่ย 1 2 3ตัว
ยกมา ตรงมา ครับ ดูตัวนี้ไว้อ่ะเอาแกะสปริงลูกสูบก่อนดูจำสีสปริงให้ดี ตัวไหนยังไงตัวนี้ตัวน้อยสปริงอยู่ไง เอาลมอัดเอาลมอัดกระรูนี้กระรูนี้มันก็บุกมาแล้ว ตามหัวก็ลงมา เนี่ยถอดเนี่ยนกเอาท่อเนี่ยมาเนี่ยมันท่อมันขวางไอ้ตัวลูกสูบตัวนั้นที่มันดึงไม่ออกเนี่ย ดึงมาดึงมาเนี่ยท่อเหล็กตัวเนี้ยดึงมาหมดเลย
พอเนี่ยวะ
เอาลูกลมอัด เต็ม
หน้านั่นแหละ
โอ้โหลายแดงดูดิดูสปริง สปริงสีอะไร
สีเหลือง
เหลือง
มีกี่ตัว
เดี๋ยว
ตัวล่างนี่สีเหลืองข้างบนจำไม่ให้ดีขึ้นใจสปริงใส่กลับไม่ได้ ตรง ตัวนี้ตัวใหญ่
ชมพู
สี่ตัว
2ตัว
โอเค อันนั้นครีมดึงมา ครีมดึงมา สปริงสีอะไร
ไม่รู้ว่ามองเห็นสีเลย
ไม่มีสีเอาตัวกลางมาตัวกลางออกมา
นะ
ตัวกลางออกมาเอาลูกสูบมาด้วย
ตัวเนี้ยดึงเลย
ดึงมาเลย จำไว้ด้วยมันตัวลักษณะไง แล้วก็เนี่ยปลดสายไฟไปเคาะไปย้อนฝั่งนู้น
เบอร์10ถอดมันไม่มีน็อตแล้ว
ล็อกออกแล้วเหลือได้เอาออกมา
อันนี้ก็เอาที่ออกได้แล้วเนี่ยชุดเนี่ยลูกสูบเนี่ย สามตัว แล้วก็มันมีเบอร์ 10อีกตัวเห็นไหมเบอร์ 10ข้างตัวล็อกเกียร์ปาร์กไอ้ล็อกคันเกียร์ ถ่ายไว้น่ะเห็นไหมเบอร์ 10เบอร์ 10ยิงอีกตัวนึงอ่ะ อ๋อนี่หักด้วยว่ะน
อืมี่
หักชิ้นนึงนี่2 ชิ้น 3 ชิ้นมันหักก็วะหักนี่ว่ะ
ไม่เว้นระยะเหรอ
ไม่เว้นมันหักแน่มันต้องถีบเนี่ยรอยหักเลย มันมีเศษเหล็กด้วยมันเสียงดังก็แค่เลย
สี่
ของเรามีของอยู่มั้ง
ไม่ใช่แท็บละห้าอันเหรอหักมา
มันหักนะ
ห้าสาม
น่าจะหักนะ
ห้าสามอัน
ซ้ายพอซ้ายพอเดี๋ยวให้มันตรงนี้ขึ้นสูงตรงนี้มันต่ำอยู่เอาฝั่งนี้ลงกดฝั่งนี้ลงใหม่
กดตรงนี้
กดลงหน่อย ใช้ความรู้สึกล้วนๆ ใช้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องขึ้นพร้อมๆกันนะซ้ายมือขวามือขวาต้อง balance กัน มึงรักไม่เท่ากันใช่เปล่ามือมึงอ่ะ นั่นแหละปึ๊บปึ๊บเอ้ยไกลแล้วไกลแล้วไกลหอบแดงแล้วมึง กูบอกเขา
โอ้โห
15 นาทีแล้วผ่าเกียร์ดูเนี่ยมึงเล่นกูไปครึ่งชั่วโมงแล้ว เคลียร์ขึ้นมา งานช่วยที่แผ่นเนี่ยเคลียร์ที่แผ่นขึ้นมาจะลูก
เด็กกำลังงอเข้า
อ่ะคว่ำก็ได้อ่ะคว่ำเลยคว่ำหงายท้องเลยเดี๋ยวมันลงมาหงายท้องเลย
เนาะ
หงายท้องหงายท้องถอดอ่ะ เดี๋ยวสองรอบเกียร์ยิงหมดเลยตบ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  อ่ะงัดทาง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 งัด นั่นแหละ
ง่ายเลย
ง่ายไหม
เออ
มันก็มีง่ายมียากปนกันไป
มาคันยาก
ตรงตรง ตรงตรง ติดอะไรมันติดบอกตรงยกตรงตรงเดียว ตรงตรงปึ๊บ
ไม่มีอะไรร่วงไหม
บอกกันที่ร่วง
ทำไม่ร่วงไม่ร่วง
อ่ะยกเฟืองท้ายออก
ถึงไหน
ใช่เฟืองท้ายออก เฟืองท้ายเนี่ยเรียกเฟืองท้ายยกออก จับดีๆนะ
ไหวไหม
ไม่ไหวลงทับตีนอ่ะแดก
ไม่ไหวพี่
ไอ้พวกเรื่องจับให้แน่นๆนิ้วเอานิ้วติดตรงรูนี่ดิเนี่ยรูจุก
แรงไหมล่ะไหวไหมล่ะลื่นนะ
นั่นแหละเอาแทงขึ้น ไว้วาง
เออนี่มันอยู่แล้ว
อ่ะต่อปั๊มมาปั๊ม 12นั่นแหละ ยกมา
ภายในมีไหม
ยกปั๊มมายกปั๊มมายกมา ตรงตรงตรง ไปวางถาดวางไว้ แกะประคัดกายแกะประคัดดูดิ
ปีตัวนี้ออก
ปีนออกเอาแหวนออกก่อนเดี๋ยวหาย
ตัวสีฟ้าด้วย
โยนใส่ถาดด้วย
ตัวสีฟ้า
ตัวนี้นบเนี่ยยกตรงยกชุดเยอะเบอร์ตรง ยกตรงยกมา ตรงตรง เอาบอกก่อนวางไว้ อันนี้ลูกปืนมันติดกับเสื้อ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ยกตรง อย่าหลุดมือนะจับดีนะคมนะ
ตัวนี้บาทที่หนึ่งแล้ว
ไม่ถึง10 บาทหรอกไอ้กูบอกเลยเดี๋ยวเสื้อไปรอยแตกมากกูอะ
โอ้โหจะบาดเสื้อไปร้อยแล้ว
ไม่ เลือดออกไม่แรงตะไปวางไว้
มันบาดนี่แล้ว
นั่นแหละมันต้องกลัวกูผ่านมาก่อนประสบการณ์กูเยอะนิ้วแตกมาแล้ว มันต้องได้เลือดถึงจะเก่งอ่ะดึงขึ้นมาตรง นะข้างในมีอะไร
ผ้ายังดีอยู่เลย
แกะบินไหม
เดี๋ยวลูกสูบรั่วบ้าง
รอยไม่หายเลย
เอาวางไว้ แกะลูกสูบแกะลูกสูบ
แค่นี้
กดปิ้นอ่ะเห็นปิ้นล็อกไหม แล้วก็มองสังเกตมันมีจุดมี mark ไหม อะไรข้างบนอยู่ไหนอยู่ล่าง
ผ้าเหมือนเปลี่ยนมาใหม่เลยอะ
มีเกียร์ไม่เคยรื้อน้ำมันไม่ขึ้นมานั่นน่ะผ้าแห้งน้ำมันไม่เข้าเนี่ย
ค่าแห้ง
เออนี่
แต่ผ้าแห้งก็คือน้ำมันไม่ส่งมามันไปไม่ได้เนี่ยมีเกียร์นะก็ดูสาเหตุทำไมน้ำมันไม่ส่ง
แห้งแก๊บเลย
วิ่งไม่ได้วิ่งไปปึ๊บเดียววิ่งไม่ได้ torque มีปัญหาไหม เราวิเคราะห์ตามนี้ แง่มา เดี๋ยวให้ตัวนั้นกูหายนะตัวน้อยๆกูอะน้อยๆกูอะ
เออ ดูหนอนกัน
นะเก็บพาไว้มันอยู่ตำแหน่งไหนความหงายยังไงดูด้วย กดปิ้นมา ปิ้นอันนี้ต้องอัดออก คลายน็อตตัวใหญ่ๆแล้วอัดออกเหมือนเดิม จำได้ใช่ไหม17 นาทีละพอรู้เรื่อง ไหนชูสองนิ้วดิ ลูกศิษย์เอก <laughs>